ข้อ 3 ในสระแห่งหนึ่งมีการปล่อยปลา X ลงไปทำให้จำนวนปลาในสระมีการเปลี่ยนแปลงดังแสดงในกราฟ ปลา X น่าจะมีลักษณะอย่างไร กไก่ ปลา X เป็นผู้ล่าปลาอื่นๆ ขไข่ ปลา X เป็นเหยื่อของปลาอื่นๆ คควาย ปลา X กินพืชเป็นอาหาร และงองู ปลา X กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร <coughs> จากกราฟนะครับพบว่า เวลาผ่านไปเนี่ยเส้นกราฟมีความสูงขึ้น นะครับ ดังนั้นแปลว่า จำนวนปลาเพิ่มขึ้น เมื่อเวลาเพิ่มขึ้นครับ จำนวนปลาเพิ่มขึ้นแปลว่า มีการสืบพันธุ์ และจะเห็นได้จากกราฟนะครับคือเส้นกราฟไม่มีการตกหรือลดลงมาเลยดังนั้นแปลว่า ไม่มีปลาตาย นะครับ ในเมื่อไม่มีปลาตายเนี่ยเรามาพิจารณาตัวเลือกกันนะครับ กไก่บอกว่าปลา x เป็นผู้ล่าปลาอื่นๆถ้าปลา x ล่าปลาอื่นๆแปลว่าต้องมีปลาตายนะครับ ต้องมีปลาอื่นๆตาย ซึ่งขัดกับกราฟนะครับกราฟนี้แกน y แสดงจำนวนปลาหมายถึงจำนวนปลาทั้งหมดนะครับก็คือปลา x บวกกับปลาอื่นๆนะครับ แต่ว่ากราฟนี้ไม่มีการตกลงมาเลยดังนั้นแปลว่าไม่มีปลาตายดังนั้นกอไก่ถ้าปลา x ล่าปลาอื่นๆกินจริงต้องมีปลาอื่นๆตาย ดังนั้นข้อกอไก่จึงผิดนะครับ ขอไข่ปลา x เป็นเหยื่อของปลาอื่นๆซึ่งแปลว่าปลา x ถูกปลาอื่นๆกิน แสดงว่า ปลา x ตาย ถ้าปลา x ตายแปลว่า จำนวนปลาในสระก็ต้องลดลงใช่ไหมครับดังนั้นข้อขอไข่จึงผิดเนื่องจากกราฟบอกว่าไม่มีปลาตาย ข้อคอควาย ปลา x <coughs> โทษครับคอควายปลา x กินพืชเป็นอาหาร ข้อนี้ ยังบอกได้ไม่ชัดเจนนะครับขอ question mark ไว้ก่อนเราข้ามมาดูข้ององูก่อน ข้ององูบอกว่าปลา x กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร สัตว์ในที่นี้ก็คือแสดงว่ามันกินปลาอื่นๆเป็นอาหารนะครับ ดังนั้นปลาอื่นๆก็ต้องตายข้ององูจึงผิดนะครับข้อนี้จึงตอบข้อคอควายนะครับคือปลา x กินพืชเป็นอาหารในเมื่อปลา x กินพืชเป็นอาหารก็ไม่มีปลาอื่นๆตาย นะครับดังนั้นข้อนี้ ตอบข้อคอควายนะครับ